คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม คนที่แค่คุยด้วยก็รู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกบางอย่างในใจ ทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรมากเลย แค่ฟัง ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เป็นคนเงียบๆ ไม่ได้ตลก ไม่ได้พูดเก่ง แต่เวลาใครมีเรื่องเครียด มีปัญหา หรืออยากระบายอะไร ทุกคนจะไปหาเขา แล้วก็กลับมาด้วยสีหน้าที่ดีขึ้น เหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่าง ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ จนมารู้ทีหลังว่า สิ่งที่เขาทำคือ active listening หรือการฟังอย่างตั้งใจ เป็นทักษะทางจิตวิทยาที่เปลี่ยนผู้ฟังธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ แล้ว active listening มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่พยักหน้าหงึกๆ แล้วแกล้งฟังไปเรื่อย แต่มันคือการฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู คือการอยู่กับคนตรงหน้า100%โดยไม่รีบตัดสิน ไม่แทรก ไม่รีบสรุปให้ เวลาคนเราได้ระบาย ได้เล่าอะไรให้ใครสักคนฟังโดยไม่ถูกขัด มันเหมือนได้เอาความหนักในใจออกไปทีละชิ้น เทคนิคฟังแบบ active listening ที่ใครก็ทำได้ 1. มองตา อย่ามองมือถือ แค่เราวางมือถือแล้วหันหน้าไปมองเขาเต็มๆ คนพูดจะรู้สึกทันทีว่าเขาสนใจเราจริงๆ 2. ทวนหรือสรุปสิ่งที่เขาพูด เช่น เขาบอกว่าช่วงนี้งานหนักมาก นอนไม่พอเลย เราก็แค่พูดว่า ฟังดูเหนื่อยจริง ๆ เลยนะ เหมือนไม่ได้พักเลยใช่ไหม เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เข้าใจเราอะทั้งที่คุณยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ 3. ตั้งคำถามปลายเปิด เช่น แล้วตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง หรือแล้วคุณตัดสินใจยังไงต่อ มันแสดงว่าเราสนใจความรู้สึกของเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เนื้อหา 4. ไม่รีบแนะนำ หลายครั้งคนไม่ได้ต้องการคำแนะนำ เขาแค่ต้องการใครสักคนอยู่ตรงนั้นกับเขา ปล่อยให้เขาพูดจนจบก่อน แล้วค่อยถามว่าอยากให้ช่วยอะไรไหม ทำไม active listening ถึง work เพราะคนเราส่วนใหญ่พูดมากกว่าฟัง พอเจอคนที่ฟังเป็น มันเลยรู้สึกมีคุณค่ามาก เหมือนได้เจอที่พักใจ โดยที่ไม่ต้องพูดคำปลอบใจสักคำ สรุปแบบง่ายๆ อยากเป็นคนที่ใครก็อยากคุยด้วยหรอ ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องตลก แค่ฟังให้เป็น อยู่ตรงนั้นกับเขาแบบไม่รีบ ไม่ขัด ไม่สรุปเร็ว แค่นี้คุณก็กลายเป็นคนพิเศษในสายตาใครหลายคนได้แล้วครับ